ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่สามสิบ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ กล่าวชมท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เมื่อประชาชนทราบว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีมาพักที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ต่างก็มากราบนมัสการเยี่ยมและฟังโอวาทของท่าน ในโอกาสที่ประชาชนมามากนั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ ได้อาราธนาท่านพระอาจารย์มั่นเป็นองค์แสดงธรรมให้ประชาชนฟัง ปรากฏว่าท่านแสดงธรรมไพเราะเพราะพริ้งจับใจท่านผู้ฟังมากมายไม่อยากให้จบลงง่ายๆ กันเทศกันนั้นทราบว่าท่านเริ่มแสดงมาตั้งแต่อนุบุพพิกถาขึ้นไปเป็นลำดับ จนจบลงในท่ามกลางแห่งความเสียดายของพุทธศาสนิกชนที่กำลังฟังเพลินพอเทศจบลงท่านลงมากราบพระเถระแล้วหลีกไปหาที่พักผ่อนตามอัธยาศัย ขณะนั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีกล่าวชมเชยธรรมเทศนาของท่านในท่ามกลางบริษัทว่าท่านมั่นแสดงธรรมไพเราะมากหาผู้เสมอเหมือนได้ยากและแสดงธรรมเป็นมุตโตไทย คือแดนแห่งความหลุดพ้นที่ผู้ฟังไม่มีที่น่าเคลือบแคลงสงสัยนับว่าท่านแสดงธรรมได้อย่างละเอียดละออดีมากแม้แต่เราเองก็ไม่อาจแสดงได้ในลักษณะแปลกๆและชวนให้ฟังเพลิดเพลินไปอย่างท่านเลย สำนวนโวหารของพระธุดงคกรรมฐานนี้แปลกมากฟังแล้ว ทำให้ได้ข้อคิดและเพลินตามไปไม่มีเวลาอิ่มพอและเบื่อง่ายเลย ท่านเทศในสิ่งที่เราเหยียบย่ำไปมาอยู่นี่แหละ คือสิ่งที่เราเคยเห็นเคยได้ยินอยู่เป็นประจำแต่ไม่ได้สนใจคิดและนำมาทำประโยชน์เวลาท่านเทศผ่านไปแล้วถึงระลึกได้ท่านมั่น ท่านเป็นพระกรรมฐานองค์สำคัญที่ใช้สติปัญญาตามทางมรรคาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้จริงๆไม่นำมาเหยียบย่ำทำลายให้กลายเป็นโลกโลกเลวๆไปเสียดังที่เห็นเห็นกันอยู่ ท่านเทศมีบทหนักบทเบาและเน้นหนักลงเป็นตอนๆ พร้อมทั้งการคลี่คลายความสลับซับซ้อนแห่งอรรถแห่งธรรมที่ลึกลับซึ่งพวกเราไม่อาจแสดงออกมาได้อย่างเปิดเผยและสามารถแยกแยะธรรมะนั้นๆออกมาชี้แจงให้เราฟังได้อย่างถึงใจโดยไม่มีปัญหาอะไรเลย นับว่าท่านฉลาดแหลมคมมากในเชิงเทศนาวิธีซึ่งหาตัวจับได้ยากอาตมาแม้เป็นอาจารย์ท่านแต่ก็ยกให้ท่านสำหรับอุบายต่างๆที่เราไม่สามารถซึ่งมีอยู่เยอะแยะเฉพาะท่านมั่นท่านสามารถจริงๆอาตมาเองยังเคยถามปัญหาขัดข้อข้องใจที่ตนไม่สามารถแก้ได้โดยลำพังกับท่านแต่ท่านยังสามารถแก้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วยสติปัญญา เราพลอยได้คติจากท่านไม่มีประมาณ อาตมาจะมาเชียงใหม่จึงได้นิมนต์ท่านมาด้วยซึ่งท่านก็เต็มใจมาไม่ขัดข้อง ส่วนใหญ่ท่านอาจเห็นว่าที่เชียงใหม่เรามีป่ามีภูเขามากสะดวกแก่การแสวงหาที่วิเวก ถึงได้ตกลงใจมากับอาตมาก็เป็นได้เป็นแต่ท่านไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเอง พระอย่างท่านมั่นเป็นพระที่หาได้ยากยากมาก อาตมาแม้จะเป็นพระผู้ใหญ่กว่าท่านแต่ก็เคารพเลื่อมใสธรรมของท่านอยู่ภายใน ท่านเองก็ยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาตมามากจนละอายท่านในบางคราว ท่านพักอยู่ที่นี่พอสมควรก็ออกแสวงหาที่วิเวกต่อไป อาตมาก็จำต้องปล่อยตามอัธยาศัยท่านไม่กล้าขัดใจ เพราะพระจะหาแบบท่านมั่นนี้รู้สึกจะหาได้ยากยิ่งนัก เมื่อท่านมีเจตนามุ่งต่อธรรมอย่างยิ่งเราก็ควรอนุโมทนาเพื่อท่านจะได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ตนและประชาชนพระเณรในอนาคตอันใกล้นี้ ท่านผู้ใด มีข้อข้องใจเกี่ยวกับการอบรมภาวนาก็เชิญไปศึกษาไต่ถามท่าน จะไม่ผิดหวังแน่นอนแต่กรุณาอย่าไปขอตะกรุดวิชาคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพันชาตรีความแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆที่ผิดทางจะเป็นการไปรบกวนท่านให้ลำบากโดยไม่ใช่ทาง บางทีท่านอาจใส่ปัญหาเจ็บแสบเอาบ้างจะว่าอาตมาไม่บอกเพราะท่านมั่นไม่ใช่พระประเภทนั้นท่านเป็นพระจริงๆและสั่งสอนให้คนเห็นผิดเห็นถูกเห็นชั่วเห็นดีและเห็นบาปเห็นบุญจริงๆไม่ได้สั่งสอนออกนอกลู่นอกทางไปจากทำนองครองธรรม ท่านเป็นพระปฏิบัติจริงและรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆ เท่าที่ได้สนทนาธรรมกับท่านแล้วรู้สึกได้ข้อคิดอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งใครๆไม่อาจพูดได้อย่างท่านเลยเท่าที่ผ่านมาในสมัยปัจจุบันอาตมาเคารพเลื่อมใสท่านมากภายในใจ โดยที่ท่านไม่ทราบว่าอาตมาเคารพท่าน ถ้าท่านไม่ทราบด้วยญาณเองเพราะไม่ได้พูดให้ท่านฟัง ท่านเป็นพระที่น่าเคารพบูชาจริงๆและอยู่ในข่ายแห่งปุญญเขตตังโลกัสสะขั้นใดขั้นหนึ่งแน่นอนไม่สงสัย แต่ท่านเองไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นพระที่ตั้งอยู่ในธรรมขั้นนั้นๆหากพอรู้ได้ในเวลาสนทนากันโดยเฉพาะไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาตมาเองเชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิทั้งนี้ทราบจากการแสดงออกแห่งธรรมที่ท่านรู้ท่านเห็น แม้ท่านจะไม่บอกภูมิที่บรรลุว่าภูมินั้นๆแต่ก็ทราบได้อย่างไม่มีข้อสงสัย เพราะธรรมที่ท่านแสดงให้ฟังเป็นธรรมในภูมิธรรมนั้นๆแน่นอนไม่ผิดกับปริยัติที่แสดงไว้ท่านเป็นพระที่มีความเคารพจงรักภักดีต่ออาตมามาโดยตลอด ไม่เคยแสดงอากัปกิริยากระด้างวางตัวเย่อหยิ่งแต่อย่างใดให้เห็นเลย นอกจากวางตัวแบบผ้าขี้ริ้วซึ่งเห็นแล้วอดเลื่อมใสอย่างจับใจไม่ได้ทุกๆครั้งไปเท่านั้น นี่เป็นคำของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์จันสิริจันโด กล่าวชมเชยท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในที่ลับหลังให้ญาติโยมและพระเณรฟัง หลังจากท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านแสดงธรรมจบลงแล้วหลีกไป พระที่ได้ยินคำชมเชยนี้แล้วนำไปเล่าให้ท่านพระอาจารย์มั่นฟัง ท่านจึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้คณะลูกศิษย์ฟังเวลามีโอกาสดีๆคำว่ามุตโตไทย ที่มีในชีวประวัติย่อของท่านซึ่งพิมพ์แจกในงานชาปนกิจศพท่านก็เป็นนิมิตกนามไปจากคำชมเชยของท่านเจ้าคุณอุบาลีครั้งนั้นสืบต่อมา ทราบว่า ท่านไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านจึงได้ไปจังหวัดอุดรตามคำอาราธนานิมนต์ของท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี ตอนเกี่ยวกับอุดรจะขอเขียนข้างหน้าเมื่อเรื่องท่านดำเนินไปถึง